สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับ IT City X-cite ของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะโปรโมชั่นดีๆของเรามีหลากหลายมากมายกันเลยนะคะสำหรับงาน X-cite IT City ของเรา 2014 นะคะ วันนี้โปรโมชั่นของเราจะมาแนะนำหลากหลายมากมายกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการในส่วนของส่วนลดนะคะ1ไลค์1บาทตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบเล่น Facebook นะคะ วันนี้เรา ลูกค้าสามารถแชร์หน้า Facebook นะคะของ IT City ของเราไป แล้วให้เพื่อนๆกดไลค์นะคะ ล่าสุดนะคะอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพื่อนแชร์ไปนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆของลูกค้ากดไปนะคะไลค์20,000 กว่าไลค์นะคะ ลูกค้าอาทิตย์ที่แล้วรับไปในส่วนของ iPhone 5s ไปแล้วนะคะ 20,000 กว่าไลค์เพิ่มส่วนต่างแค่ 15 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เราแจกให้จริงๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบเล่น Facebook นะคะ ต่อไปในส่วนของโปรโมชั่นของเรานะคะก็คือแลกซื้อในส่วนของ Surface แท็บเล็ตเก่ามาแลกซื้อของ Surface วันนี้วันสุดท้ายนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการในส่วนของ Surface RT นะคะ มูลค่า 9,900 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าเอาในส่วนของแท็บเล็ตมาแลกนะคะลดไปเลย 2,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 7,900 บาทนะคะ แต่ว่าในส่วนของ Surface Pro นะ เรายังต่อจนถึง 9 มีนาคม 2557 นี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการในส่วนของ Surface แล้วมีแท็บเล็ตเก่านะคะที่ใช้งานได้นะคะ ต้องย้ำว่าใช้งานได้นะคะ ให้ลูกค้านำมาแลกที่ IT City ของเราแล้วได้ไปเลยในส่วนของ Surface ในส่วนของโปรโมชั่นที่ 3 เราก็มีให้ในส่วนของ Smart 4K นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบดูทีวีจอใหญ่ๆนะเราก็มีให้กับลูกค้าได้ชมกัน หรือว่าลูกค้าท่านไหนต้องการ โปรโมชั่นของเราปกติอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทนะคะ 84 นิ้ว วันนี้เราครึ่งราคาให้ลูกค้าไปเลย เหลือแค่ 200,000 กว่าถูกมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบในส่วนของ Smart TV นะคะก็รับไปเลยนะไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไร ในส่วนโปรโมชั่นต่อไปในส่วนของ Smart IT นวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมนี่คืออะไร นวัตกรรมไร้สายนะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำว่าไร้สายมันมีอะไร ในส่วนของตอนนี้ที่เห็นอยู่นะมันคือ Wireless Modem Router ตัวนี้ใช้งานยังไงง่ายๆเลยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีสายโทรศัพท์อยู่ที่บ้านมีไว้ทำไมสายโทรศัพท์ที่บ้าน ลูกค้านะคะสามารถเอาไปใช้ในส่วนของกระจาย Wi-Fi ที่บ้านนะคะ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ ปกติ 1,490 บาทนะ วันนี้เหลือเพียง 1,090 บาทนะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากสะดวกสบายเอาไปใช้งานที่บ้านนะคะ ในส่วนตัวนี้ ในส่วน Smart IT นวัตกรรมไร้สาย เอาตัวโมเด็มตัวนี้ไปไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็สามารถกระจาย Wi-Fi ที่บ้านได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเล่นกับคอมหรือว่าสมาร์ทโฟนก็เล่นได้หมดเลยนะ ในส่วนของโมเด็มเราเตอร์ตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนอกสนใจนะคะ โปรโมชั่น IT City ของเรานะคะ รีบๆเข้ามาดูกันเลยกับ IT City X-cite 2014 นะคะ และในส่วนช่วงนี้ก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการนะคะ โปรโมชั่นดีๆของเรานะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ IT City นะคะ งานของเรามีตั้งแต่วันที่ 20 นะคะ ถึงวันที่ 9 นะคะ มหกรรมอลังการสินค้าไอที สำหรับช่วงนี้ก็ฝากกันด้วยละกันนะคะ แล้วช่วงหน้าค่อยมาเจอกันใหม่ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ